ครับสวัสดีครับช่องกับช่องวัวเมืองลำปางครับเนาะวันนี้อ้ายจะมา คัดหาคู่ก่วางในจุดโจนกันนะครับ เราไปดูครับเนาะ ครับต่อเลยครับวันนี้อ้ายเพิ่งกำลังหาสอบหา กู้มานะครับว่าจะเอาตัวใดครับ อ่ามาประลองฝีมือกันนะครับ กำลังสอบหาอยู่นะครับ พูดถึงไม้พันในยากจากไม่เขาควายไอ้
เขาควาย
เขาควายนะ
มันจะเป็นเขาควายแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไม้เขาก็มีมันก็ใจไม้ก็มี
นะครับไอ้กำลังสอบหา อ่า กู้มานะมา ประลองกันนะครับ ประลองกำลังประลองฝีมือครับเนาะแค่เพื่อดูเป็นอ่าวิทยาทานนะครับเนาะไม่ได้เป็นเกมเกมกีฬาหรือว่ามีเดิมพันมีแพ้มีชนะครับเนาะแค่คือรู้
ก็เลย
ฝีมือเฉยๆครับ
เอากูนี่กันเลย
เอากูไหน
เนี่ย
กูนี่อ่ะ
อืม เลย
ครับอันนี้ตัวแรกนะครับที่จะ อ่าเอา ซ้อมกับ ซ้อมจนนะครับนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ นี่ดูตอนไอ้เปิดเอาก่วางลง จากอ้อยสู่กอนนะครับ ไม่ใช่ไม่พันพันนะครับ นะครับมันก็จะเริ่มดมอ่าตัว ตัวแม่ได้เนาะ แล้วก็เกิดทำห้องนะ ความคึกขนองเลยเนาะ
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อเป็นการแย่งชิงตัวแม่เนาะถ้าต่อการก็หนีเนาะถ้าว่าต่อชนะก็ได้ตัวแม่เป็น คู่ครองไปนะครับ ให้มันกับพันนะครับ นะครับ อันนี้เขาเอาไม้พันหน้าพันหลังในเพื่ออย่างครับไอ้
ก็เพื่อให้มันนี่นะครับให้มันกระตุ้นมันนะ
อ๋อครับ
ก็ กำลัง สู้กัน
นี่ครับ ให้กับพันประมาณนี้ครับเนาะก่อนจะเอาสู้กันหรือว่า อย่างไรนะครับ
ต้องเป่ามันให้มันสู้กันนะ
อ๋อ เหมือนคำว่าถ้าว่าโอ้เข้าใจง่ายเขาก็กระตุ้นเลยเนาะ กระตุ้นหรือว่าให้มันแบบตื่นตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่เอ่อกับเกี่ยวเก็บก่วางครับเนาะก็จีหูนะครับ จีหูเพื่อให้ก่วางหายใจครับเนาะ อ่าต้นข้างนะครับ นะครับ นะครับ เพื่อให้ก่วางหายใจครับเนาะโดยใจสว่านหรือว่าใจอย่างเจ้าก็ได้นะครับหรือเอาไม้ เล็กเอาเล็กนะครับเล็ก
ตัวนี้มันสู้
นะครับ เพื่อให้ก่วางอยู่ถ้าเขาอยู่กับมีประมาณนี้นะครับก็ตัดอ้อยให้เต่าครับ กับหรือว่ากองนะครับเนาะแล้วก็ปิดฝานะครับ
สู้เ
ประมาณนี้ครับเนาะจีหูแล้วเพื่อมี อากาศหายใจนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้อ่ะก็ เป็นไม้พันก่วางนะครับ ซึ่งทำมาจากไม้ครับไอ้นี่
ไป
อ๋ออันนี้เป็นว่าทำมาจาก อ่าเขาควายนะครับบางคนก็เป็นไม้ไม้เก็ตไม่ดูไม่แดงนะครับเนาะนะครับ